สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของวรรณยุกต์นะคะในเรื่องนี้เลยวรรณยุกต์หลังจากที่คุณครูให้ทำแบบฝึกหัดเมื่อวานนะคะ โดยวรรณยุกต์ของเราคุณครูบอกแล้วว่ามันจะแบ่งออกเป็นรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์ตามที่เราได้จดเมื่อวานตรงนี้เลยนะคะรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์ตรงนี้นะคะ สำหรับรูปวรรณยุกต์นั้นนะคะ จะเป็นอะไรที่ดูง่ายมาก มันจะมีแค่เอกโทตรีและจัตวา ส่วนเสียงวรรณยุกต์จะเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือสามัญนะคะ จะมีสามัญเอกโทตรีและจัตวา อันนี้เรียกเสียงวรรณยุกต์ เดี๋ยวคุณครูทบทวนเมื่อวานก่อนนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของรูปวรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์ตรงนี้จะดูง่ายมาก นักเรียนเห็นตัวอะไรแสดงว่าเป็นรูปนั้นดู 7 ข้อนี้นะคะ เช่นข้อ 1 เกี๊ยวน้ำ เกี๊ยวน้ำใช้รูปตรีและรูปโทนะคะ เกี๊ยวน้ำเป็นรูปตรีและรูปโท มีแห้งเห็นเป็นไม้เอกและไม้โท ก็แสดงว่าใช้รูปเอกและรูปโท น้ำอบมีไม้โท ก็แสดงว่ารูปโท ส่วนคำว่าอบไม่มีไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา ก็แสดงว่าไม่มีรูปนะคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ข้อ 4 เก๊กฮวย ก็แสดงว่าใช้รูปตรี แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์ตรงนี้นะคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ และไม่มีรูปวรรณยุกต์ง่ายมากนะคะ ถ้าในเรื่องของรูปวรรณยุกต์ ข้อ 5 วิ่งเปรี้ยว เห็นไม้เอกและไม้โท แสดงว่าใช้รูปเอกและรูปโท ข้อ 6 อ้อย ควัน ก็แสดงว่ารูปโทและรูปเอก ข้อสุดท้ายข้อ 7 ผ้า สิ้น เห็นไม้โท ก็รูปโท ไม้เอกก็รูปเอกแบบนี้นะคะ รูปวรรณยุกต์คือเห็นอะไรก็รูปนั้น ถ้าไม่มีไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา ให้เราบอกว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่นั่นก็คือในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์ ซึ่งเสียงวรรณยุกต์ที่คุณครูบอกไปเมื่อวานนะคะ เสียงวรรณยุกต์จะมีทั้งหมด 5 เสียง เสียงวรรณยุกต์จะมี 5 เสียงได้แก่ เสียงสามัญเอกโทตรีและจัตวา สามัญเอกโทตรีและจัตวา ซึ่งวิธีการ เดี๋ยวเมื่อสักครู่ นะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่นั่นก็คือในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์ ซึ่งเสียงวรรณยุกต์ที่คุณครูบอกไปเมื่อวานนะคะ เสียงวรรณยุกต์จะมีทั้งหมด 5 เสียง เสียงวรรณยุกต์จะมี 5 เสียงได้แก่ เสียงสามัญ เอก โท ตรี และจัตวา ซึ่งวิธีการสังเกตเสียงวรรณยุกต์นะคะ วิธีแรกเลย 1. นักเรียนต้องจำอักษร3หมู่ได้ นักเรียนก็จะแยกเสียงได้ 2. เราจะมีการผันเสียงวรรณยุกต์โดยใช้นิ้วมือทั้ง 5 นิ้วของเราในการผันเสียงวรรณยุกต์เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์นะคะ ต่อกันเลย คุณครูบอกแล้วว่า 1 สิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับเสียงวรรณยุกต์ 1 ก็คืออักษร3หมู่ 2 เราสามารถใช้นิ้วมือของเราทั้ง 5 นิ้วนะคะ มาผันได้ นิ้วโป้งเป็นเสียงสามัญ เอก โท ตรี และจัตวาเรียงเลยนะคะ สามัญ เอก โท ตรี และจัตวา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันผันเสียงวรรณยุกต์ยังไงนะคะ เริ่มที่อย่างแรกเลยก็คืออักษรกลางนะคะ ถ้าใครจำอักษรกลางได้ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งพวกกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าดอชฎาตอประตักบอใบไม้ปอปลาออ่างเนี่ยค่ะทั้งหมด9ตัวเนี่ยอักษรกลางจำง่ายมากและทำง่ายมาก อักษรกลางถ้ารูปอะไรจะเสียงนั้นเช่น คำว่ากล้าคำว่ากล้ารูปวรรณยุกต์ก็คือรูปโทคุณครูบอกแล้วเห็นตัวอะไรแสดงว่ารูปนั้นจ๋ารูปจัตวา ปานรูปเอก ป้ารูปตรีนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นรูปอะไรเห็นตัวอะไรก็คือรูปนั้น อักษรกลางจะง่ายมาก ถ้ารูปอะไรเสียงก็จะเสียงนั้น เช่นคำว่ากล้าใช้รูปโท แสดงว่าเสียงโท คำว่าจ๋าใช้รูปจัตวา แสดงว่าเสียงจัตวาลองมาผันดูนะคะนิ้วมือทั้ง5นิ้วของคุณครูนะคะ นิ้วโป้งนิ้วโป้งอยู่ตรงนี้ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย คำว่ากล้า กรากรากล้าเจอคำว่ากล้าที่นิ้วกลาง นิ้วกลางก็คือเสียงโทนะคะ กรากรากล้า เจอคำว่ากล้าที่นิ้วกลาง ต่อไปคำว่าจ๋า จาจ๋าจ้าจ้าจ๋า เจอคำว่าจ๋าที่ นิ้วก้อย นั่นก็คืออยู่เสียงจัตวานี่ค่ะ ก็คือวิธีการไล่เสียงวรรณยุกต์ ต่อไปคำว่าปาน ปาน ป่าน เจอคำว่าป่านที่เสียงเอก แสดงว่าป่านเสียงเอก ต่อไปคำว่าป้า ปา ป่า ป้า ป๊า เจอคำว่าป๊าที่เสียงตรี แสดงว่าป๊าก็คือเสียงตรีนะคะ ปา ป่า ป้า ป๊า เราสามารถเอานิ้วของเราขึ้นมาผันได้ เพราะฉะนั้นคำไหนที่อยู่อักษรกลางจะง่ายมาก ถ้ารูปอะไรเขาก็จะเสียงนั้นนะคะ อักษรกลาง ต่อไปไปดูกันที่อักษรสูง อักษรสูงคุณครูจะบอกว่า ถ้าไม่มีรูปมันจะเป็นเสียงจัตวา เดี๋ยวเรามาดูกันทำไมไม่มีรูปถึงเป็นเสียงจัตวา และถ้ามันเป็นรูปเอกมันจะเสียงเอก รูปโทก็จะเสียงโทนะคะ อักษรสูงจะมีแค่ไม้เอกและไม้โท จะไม่มีคำไหนที่ใส่ไม้ตรีและไม้จัตวา ถ้าหนูไปใส่ไม้ตรีกับไม้จัตวา แสดงว่าหนูเขียนคำนั้นผิดนะคะ ถ้านำพยัญชนะในอักษรสูงไปใส่ไม้ตรีกับไม้จัตวา แสดงว่าหนูเขียนคำนั้นผิดอ่ะ เริ่มต้นที่คำแรกคือคำว่าขา ขาขอไข่อยู่อักษรสูง ขารูปวรรณยุกต์ก็คือไม่มีรูปวรรณยุกต์ แล้วขาอยู่เสียงอะไรให้เราเอานิ้วมือขึ้นมาไล่นะคะอ่ะ คา ขา ค่า ค้า ขา เจอคำว่าขาที่เสียงจัตวา คุณครูบอกแล้วว่าอักษรสูงถ้าไม่มีรูปมันจะอยู่เสียงจัตวา คำว่าผี พี ผี พี่ ผี ผี เจอคำว่าผีที่นิ้วก้อยก็คือเสียงจัตวา คำว่าผา พา ผ่า ผ้า พ้า ผา เจอคำว่าผาที่นิ้วก้อยนั่นก็คือเสียงจัตวา เพราะฉะนั้นอักษรสูงถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์มันจะอยู่เสียงจัตวาอ่ะลองดูคำสุดท้ายค่ะคำว่าสาร สารไม่มีรูปวรรณยุกต์เราก็จะท่องได้ว่าซานสารซ่านสารสารเจอคำว่าสารที่นิ้วก้อยแสดงว่าเป็นเสียง จัตวา เพราะว่านิ้วก้อยของเราคือเสียงจัตวานะคะอ่ะต่อมาคำที่สอง คำว่าส่าง ตรงนี้อ่านว่าส่างนะคะส่างตรงนี้เราก็จะไล่เสียงวรรณยุกต์นะคะเป็นซางส่างเห็นไหมคะรูปเอกเสียงเอกรูปโทเสียงโทแต่ถ้าไม่มีรูปจะเสียงจัตวานี่คืออักษรสูงต่อไปคำที่สามอ่านว่าข้าง เราก็จะไล่ได้ว่าคางข่างข้าง เจอคำว่าข้างที่เสียงโทแสดงว่ารูปโทเสียงโท คำที่สี่คำว่าผ่า พาผ่า เจอคำว่าผ่าที่เสียงเอกเพราะฉะนั้นพยัญชนะที่อยู่ในอักษรสูงถ้ามันไม่มีรูปมันจะเสียงจัตวาค่ะแต่ถ้าเป็นรูปเอกจะเสียงเอกรูปโทจะเสียงโท นะคะ ในที่นี้ก็ต้องถ้าผู้ปกครองฟังด้วยอยู่ในระดับป.3 ของเรา จะยังไม่เจาะไปในเรื่องของคำเป็นคำตาย ในเรื่องสระเสียงสั้นสระเสียงยาว ตอนนี้เรารู้ไว้เท่านี้นะคะ อักษรกลางผันได้ครบ 5 เสียงรูปอะไรเสียงนั้น อักษรสูงถ้าไม่มีรูปมันจะเป็นเสียงจัตวา แต่ถ้ารูปเอกจะเสียงเอก รูปโทจะเสียงโทค่ะ ต่อไปนะคะ อักษรสุดท้ายเรียกว่าอักษรต่ำ อักษรต่ำก็จะผันได้ 3 เสียง ใส่ได้แค่ไม้เอกและไม้โท จะไม่มีไม้ตรีและไม้จัตวานะคะ เอาละค่ะ เริ่มต้นที่อักษรต่ำ ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์ก็จะเสียงสามัญ ถ้าเป็นรูปเอกจะเสียงโท รูปโทจะเสียงตรีมาดูกันทำไมนะคะ คำแรกคือคำว่าคาง คางคอควายนะคะ คาง เราเจอคำว่าคางที่นิ้วโป้งเลย แสดงว่ารูปวรรณยุกต์ก็คือไม่มีรูป แต่เสียงสามัญ คำว่ามา มอม้าอยู่อักษรต่ำนะคะ คำว่ามา ไม่มีรูปก็เสียงสามัญ เราเจอคำว่ามาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะคำที่สองค่ะ อ่านว่าซื่อ คำนี้อ่านว่าซื่อนะคะ ใช้ซอโซ่อ่านว่าซื่อ เราเจอคำว่าซื่อที่ซื่อสื่อซื่อ ซื่อสื่อซื่อซื้อสือ เราเจอคำว่าซื่อที่นิ้วกลางค่ะ ซื่อสื่อซื่อเราเจอคำว่าซื่อที่นิ้วกลาง แสดงว่าเป็นเสียงโทนะคะ เสียงโท รูปวรรณยุกต์เอกแต่เสียงโท ต่อไปคำว่าซื้อ ซื้อสื่อซื่อซื้อเจอคำว่าซื้อที่นิ้วนาง นั่นก็คือเป็นเสียงตรี ซื้อสื่อซื่อซื้อ เพราะฉะนั้นคำว่าซื้อใช้รูปโทและเสียงตรี คำที่สี่คำว่าม้าค่ะ อ่านว่าม้า มาหมามาม้าหมา เจอคำว่าม้าที่เสียงตรีนะคะ เพราะฉะนั้นใช้รูปวรรณยุกต์โทและเสียงตรี และสุดท้ายคำว่าย่า ยายา ย่า เจอย่าที่นิ้วกลางก็คือเสียงโทนะคะ สรุปเวลานักเรียนผันวรรณยุกต์นอกจากจะเอานิ้วขึ้นมาผันเสียงนะคะ เรายังต้องจำอักษรสามหมู่ อักษรกลางไม่มีปัญหาค่ะ รูปอะไรเสียงนั้น อักษรสูงถ้าไม่มีรูปเสียงจัตวา รูปเอกเสียงเอก รูปโทเสียงโท และสุดท้ายอักษรต่ำไม่มีรูปเสียงสามัญ แต่ถ้าเป็นรูปเอกจะเสียงโท รูปโทจะเสียงตรีนะคะ
เอาละค่ะ สรุปเลยนะคะว่า เสียงวรรณยุกต์ของเรานะคะ เราจะดูที่อักษรสามหมู่ นั่นก็คืออักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำที่เราท่องจำมานะคะ โดยอักษรกลางจะผันได้ครบ 5 เสียง ดูได้ตามตารางตรงนี้เลยนะคะ คุณครูยกตัวอย่างเช่นคำว่ากา กา กา ก้า กา กา นะคะ อักษรกลางกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าพวกนี้นะคะบอใบไม้ปอปลาออ่างดอชฎาตอปะตักพวกนี้ผันได้ครบทั้ง5เสียงลองคำที่มีตัวสะกดนะคะ คำที่มีตัวสะกด บาน บาน บ้าน บ้าน และสุดท้ายก็คือบาน นะคะ อักษรกลางรูปอะไรก็จะเสียงนั้นนะคะ รูปและเสียงตรงกัน ต่อไปอักษรสูงค่ะ อักษรสูง อักษรสูงจะไม่มีเสียงสามัญนะคะ อักษรสูงจะไม่มีเสียงสามัญ อักษรสูงจะมีแค่เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา จะไม่มีสามัญและเสียงตรีค่ะ เช่นคำว่า ขา ค่า ขา คำว่าขาไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ แต่จะเสียงจัตวาตามที่คุณครูได้บอกไปในคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะคะว่าอักษรสูงถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์มันจะไปตรงเสียงจัตวา เช่น เวลานักเรียนไล่คำว่าขา นักเรียนจะไปเจอคำว่าขาที่นิ้วก้อยนะคะ คาขาค่าค้าขา เราจะไปเจอคำว่าขาที่นิ้วก้อย นั่นก็คือเสียงจัตวาค่ะ ต่อไปขอเป็นคำว่า ผ่าน พ่าน ผานนะคะ อักษรสูงจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าไม่มีรูปจะเสียงจัตวา แต่ถ้ารูปเอกก็จะเสียงเอก รูปโทก็จะเสียงโทนะคะ และสุดท้ายค่ะ อักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำถ้าไม่มีรูปจะเสียงสามัญ อักษรต่ำเช่นตัวนอหนู นา หน้า หนา อักษรต่ำนะคะ ถ้าไม่มีรูปจะเสียงสามัญ ถ้ารูปเอกจะเสียงโท ถ้ารูปโทจะเสียงตรี นักเรียนสังเกตที่อักษรสูงและอักษรต่ำนะคะ จะไม่มีพยัญชนะตัวไหนที่สามารถใส่ไม้ตรีและไม้จัตวาได้นะคะ ลองคำที่มีตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าทาน ทาน ท่าน ฐานนะคะ อันนี้คือการผันอักษรต่ำ ทาน ท่าน ฐาน ไม่มีเสียงเอกและเสียงจัตวา เห็นไหมคะ ดูที่อักษรต่ำนะคะ ดูที่คำว่าท่านก่อนค่ะ ท่าน ถ้านักเรียนผันคำว่าท่าน นักเรียนจะไปเจอคำว่าท่านที่นิ้วกลาง ทาน ถัน ท่าน เห็นไหมคะ เจอคำว่าท่านที่นิ้วกลาง เลยเป็นเสียงโท เจอคำว่าฐานที่นิ้วนาง ก็เลยเป็นเสียงตรี เพราะฉะนั้นอักษรต่ำถ้ารูปเอกเสียงโท ถ้าเป็นรูปวรรณยุกต์โทจะเสียงตรีนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้คุณครูจะฝากการบ้านให้นักเรียนจดตรงนี้ลงไปในสมุดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทบทวนเรื่องเสียงวรรณยุกต์ใหม่นะคะ พร้อมกับลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ